เป็นจุดเริ่มในการ ดมหงไทยนะ นิดนึงฮะว่าต่อหน้าท่านประธานบริษัทนะฮะ
ไม่เปิดแล้วฟ่างไม่พี่เปิดแล้วตอบได้เลยค่ะ
พอดมหงไทยแล้วเนี่ยพลังมันขึ้นยังไงบ้างครับตอนยกน้ำหนักนะฮะ
เชิญเชิญ
ใช่ครับตอนตอนดมแล้วพลังมันเพิ่มขึ้นไหมหรือยังไงบ้างครับ
ถ้าถ้าเพิ่มพลังมันก็จะโดนโดปครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงครับ
มันก็รู้สึกว่ามันสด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 ชื่นหน่อย
สดชื่นนะ
พูดน้อยต่อยหนักอะ
ครับ
อ่ะขออนุญาต น้องบีถือไมค์ก่อน
อ้าว ขอขอท่าเดียวกับตอน กล้องนู้นกล้องนู้นครับ
โอ้ยเนาะ เขาให้ดมนะไม่ใช่ให้ตานะ อ่ะ
ที่เห็นนักยกน้ำหนักที่ไปแข่งที่ใช้หงไทยค่ะ จริงๆในแคมป์ของเรานักกีฬาทุกคนใช้หงไทยหมดเลยค่ะ
เย้ สุดยอดโค้ชก็ใช้ใช่ไหม
โค้ชก็ใช้ค่ะ
ผู้จัดการทีมก็ใช้
ใช้หมดทุกคนนะคะ
สรุปนักกีฬาไทยใช้ทุกคน